งานเลยเกิน
เดี๋ยวไปอ่านเทคกัน
งานแต่งนี้ก็ไม่ได้บอกโดนงานชอบตามงานเลยเกิน
พอดี
นานๆได้หลุดเข้าห้างมาสักครั้งนะ
ลานตา
สาไม่ได้เดินบ่อย มาดูรองเท้า สามีมาดูรองเท้าออกกำลังกายกันจ้า ดูไปเรื่อยๆนะ สาก็ได้ติดไม้ติดมือจ้า ดูกันไปยาวๆนะคะทุกคน
เดี๋ยวได้เวลาควบเลยตัวไงมึงเดี๋ยว
เราก็อยู่ข้างหลังเนาะ ของหนูถ่ายไปเรื่อยๆ
เที่ยวห้างเที่ยวห้างเที่ยวกลางห้าง
ไม่ต้องลงกันไปไม่อาจารย์
เซ็น สั้น
ไม่ได้ไปตัวเจ้าไอ้ตัวลืม มามุ้ย ว่านู้น อยากไปกัน
น้องอยู่บ้านไม่ยังเป็น
อยู่
แต่ว่าที่ไม่ได้ไปที่อาแต่ต้องงานต้อง
สู้กับ มันมาจากภูเก็ต
เสื้อผ้าผู้ชายอยู่ฝั่งไหนนะ Oppo iPhone อันนี้ iPhone
มีแต่ดี
เสื้อผ้าผู้ชายมันอยู่ส่วนไหนวะ ไฟนี่เป็นอะไรนี่ โทรศัพท์เป นี่โทรศัพท์เปอันนี้
ครับ
ไป
แอบเหลียวมอง iPhone 16 ค่ะ
iPhone 16 ได้ดูบรรยากาศบนห้างเนาะ นานๆมาเดินครั้งหนึ่ง เดินก็ได้ติดมือจ้าได้ของติดมือได้ของติดมือ
รีวาย รีวาย รีวาย
เออ
นี่ไงโซนเสื้อผ้ามันอยู่ในโรบินสัน
ไม่ไปเจอ ตัว
เสื้อผ้าผู้ชายฝั่งนี้
นู่นน่ะเรือนู่นด้วยมา
เสื้อไหน เสื้อสูทเหรอ
ไม่
ไปหาเนี่ย
กลับไปยุคเดิมเลย
ยุคเดิมไหมเสื้อเชิ้ต เสื้อผ้าสวยๆฉันเห็นไว้แล้ว
งานแต่ง เราก็ต้อง เออแต่ว่า ไปทำงาน ไปกัน
สองหนุ่มเจ็ดดอกหยิกก็จะซื้อเสื้อกันค่ะ นั่นคงถือกระเป๋าตังค์
ดูก่อนได้นะ
จะ ใจไอ้น้ำใช่ไหม
อันนี้เป็นไอ้น้ำ
เนี่ยน้องก็รีด
นี่มึงเคยได้ตาลุง
มาสวมได้นะคะ
เดี๋ยว
ที่ลมจอบแล้ว สวยอะไรแต่ว่าป้าปะเนี่ยเนาะ
นะคะ
แต่พี่บอยแกไม่ค่อยใส่ใส่เชิ้ตส่วนมาใส่เสื้อยืด เสื้อเชิ้ตไม่เคยเห็น
เรากี่บาทนะ
อันนี้ค่ะอันนั้นเลือก895 บาท เอาวะ
ไปได้แต่ไปได้แบบเด็กไร
นั่นแหละมันใส่เสื้อยืดอันใส่หงายใส่เชิ้ตอันใส่ยา
แล้ว
ฉันเดินตลาดใส่รองเท้าเดินห้างใส่รองเท้าแตะ <laughs> ลืมเปลี่ยน
เดินห้างเดินห้าง เสื้อผ้าผู้ชายไปแหละที่ เสื้อผ้าผู้หญิงฉันเห็นไว้แล้วหนึ่งตัวเดี๋ยวไปถามออกซีซีนี่บอก
ใช่
สวยนะเนี่ย แดงขาวเขียวเนี่ย
เนาะ
เสื้อคนสูงวัยเขาชอบใส่ลายเนี้ย
ไหน
นี่ แดงขาวเขียวนี่
อืมไม่เอา
<laughs> สวยอะ
ไม่ โอ้เลยอยู่เตี้ยตั้งแต่ลงมันนี่แล้วมันเละเละตั้มหมด
จริงไง
นะแต่มันต้อง
เนี่ยนี่ สวยๆไปนี่ ที่ชูจ้าแต่สวยอะ
ไปกลับว่าไป
ไม่ต้องคิดไปก่อนมาเอาแบบไหนให้นึงเอาเลย ถ้ามาห้านี่มันละลานตามาได้ไหม มันเยอะของในห้างอ่ะ มันสวยทุกอย่างมันดูยาก พอลอมันเขียนว่าพอลอโปโล ย่อปอลอ กางเกง โบวี่ โบวี่ทางออกห้างอยู่ไหนอะไม่รู้ ตรงนี้เป็นกางเกงยีน ละลานตาสวยงามพระรามเก้าคนหุ่นดีๆหาง่าย หุ่นอย่างเรานี่หายาก เด็กๆหาง่าย เอาตรงไหนก็ได้ เฮ้ยโอ๊ย คิดว่าใครยืนอยู่วะเฮ้ย ฉันไม่ค่อยมั่นใจฉันไม่ถูกดูที่ใช่ <laughs> ฉันไม่มั่นใจ ยีนเฟ
อืม
นี่ลด50%ยี่ห้อไอ้นี่ ยี่ห้ออะไรนี่ สวยๆรองเท้า50%โรงพยาบาลไทยเลือก นี่แผนกสวยงามของผู้หญิง ลิปเลิฟแป้งปึ๊บอยู่ตรงนี้หมดจ้ะ เนี่ยประตู นี่ประตู ฉันเห็นเสื้อผ้าทางเข้า ฉันเห็นไว้ฉันจะไปถาม ว่า ออกสื่อเสียงดีป่ะ โซนผู้หญิงตั้งนาน สวยงาม นี่ไงเสื้อ ฉันเห็นไว้แล้ว สวยได้สองตัว
ขอทราบเดวันการ์ด
สองตัวเท่าไหร่
2,192 บาท 50 สตางค์ค่ะ ถ้าแลกคูปองได้100ด้วย แต่คูปองจะต้องใช้บิลถัดไป
แรก อ๋อไม่
โอเคค่ะขอทราบ
เพราะว่าพี่อยู่ต่างจังหวัด
เดวันการ์ดค่ะ
เสื้อผ้าสวยๆขอบคุณทุก love ทุกไลค์ที่มาบ้านสาหารได้ วันนี้เอามาเดินห้างค่ะ มาที่ซุปเปอร์ไม่ใช่ซุปเปอร์หรอกนี่ห้างเซ็นทรัลสุราษฎร์ เสื้อผ้าเยอะแยะหมดเลยโดย ละลานตาค่ะนานๆมาครั้งได้ไปสองตัวรองเท้าหนึ่งคู่ค่ะ พอแล้วจ้า